สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาขับรถไปที่ถนนเลียบชายหาดบางเสร่ซึ่งมีหลายๆท่านถามมาว่า การที่เราจะเดินทางไปชายหาดบางเสร่เนี่ยเราจะไปยังไงนะคะ โดยที่คุณรตีจะพาขับตามถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3 เรามาจากทางเมืองพัทยานะคะ มุ่งหน้าไปที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี พอถึงตรงสามแยกไฟแดง หน้าทางเข้าสวนนงนุชเราก็ชิดซ้ายเลยค่ะ วิ่งอยู่เลนนี้นะคะ คือเลนที่2จากด้านนอกเข้ามา เราไม่ต้องขึ้นสะพานนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวยูเทิร์นหรือเตรียมตัวกลับรถเลยนะคะ ขับเข้ามา เราจะ ลอดใต้สะพานนี้เพื่อกลับรถ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นที่กลับรถ นี่ลูกศรบอกนะคะ กลับรถมาก่อน ก่อนจะเลี้ยวก็ต้องดูรถทางซ้ายมือด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอกลับรถมา ก็หาวิธีการที่จะไปชิดเลนซ้ายก่อน เห็นป้ายไหมคะ ตรงปีชาซีฟู้ดหรือยูพัทยา แล้วก็มีรถตู้คันหนึ่ง เลี้ยวซ้ายลงไปแล้ว เราก็เลี้ยวลงตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มีป้ายโฆษณาต่างๆมากมาย เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนนะคะ ผ่านอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดมิเนียมตรงนี้ แล้วก็ยังขับตรงไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้จะเห็นเป็นถนนเล็กๆ ถนนสองเลนนะคะ มีป่าอยู่สองข้างทาง บางท่านขับลงมา ท่านที่ไม่เคยมาอาจจะนึกว่าอ้าวแล้วทะเลอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคะ ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นทะเลนะคะ ขับลงไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนนะคะ จะเห็นอพาร์ตเมนต์เห็นคอนโดมิเนียมสีขาวๆด้านหน้าเราอยู่ทางขวามือ ก็ยังไม่ต้องเลี้ยวที่ไหนยังไม่ต้องหยุดที่ไหนนะคะ ขับลงไปเลยค่ะ นู่น มองเห็นอะไรลิบๆแล้วอยู่ด้านหน้าเรา นี่ค่ะ เป็นทะเลแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ ขับลงมาตรงนี้เราก็จะเห็นป้ายมีปลาโลมาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ชายหาดบางเสร่แล้วก็มีป้ายบอกว่าหาดบางเสร่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ขับรถตามถนนเลียบชายหาดบางเสร่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อยากจอดเที่ยวจอดชมจอดว่ายน้ำตรงไหนจุดใดจอดได้เลยตามสบายนะคะ นี่แหละค่ะคือวิธีการเดินทางมาที่ชายหาดบางเสร่ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะเดี๋ยวเราชมบรรยากาศตามถนนเลียบชายหาดบางเสร่แล้วก็ชมบรรยากาศทะเลทางด้านขวามือของเราไปเรื่อยๆนะคะ